สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนินจาอมตะกับร้านนี้ครับ ไก่ทอดปักษ์ใต้ ไก่ทอดแสงวิมาน5 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ทางร้านบอกว่า จัดเต็มกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็น ไก่ชิ้นละ5 บาท เพิ่งขึ้นจากกระทะใหม่ๆร้อนๆกันเลยทีเดียว นี่นะครับ หนังไก่ก็นี่ครับสวัสดีครับผม นี่เป็นเจ้าของร้านครับ
ไก่ทอดปักษ์ใต้เลยนะครับด้านนี้เลยไก่ไม้ไก่ไม้
นี่ก็เป็นชิ้นละ20 บาทนะครับ
ร้อนๆมาเลย
ข้าวหมกไก่ที่นี่ก็มีจำหน่ายนะครับนี่40 บาทเท่านั้น นี่นะครับ ทอดกันแบบ
ใส่อันนี้เลยครับวันนี้500
กระทะต่อกระทะ
นะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ก็จะทอดเยอะครับ
ก็เริ่มหมดเคอร์ฟิวแล้วครับ500 โลวันนี้นะครับ เฮดมาเปิดอันนี้ก่อนเร็วเฮด ใกล้จะถูกแล้วนั่นน่ะเพิ่งขึ้นไป ร้อนๆเลยเสียงแล้ว เฮด ไก่ใส่เยอะ
นี่ก็คือ โฉมหน้าของน้ำเสียงที่เรียกลูกค้าอยู่นะครับ
ถ้าให้เรียกเสียงดังๆลูกค้าจะได้มาไก่ทอดไหมคะ เอาได้ไหมคะคุณป้า20
ทอดกัน4 เตาเลยนะครับ4 กระทะใหญ่ๆ
ทอดตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับวันนี้
โอ้วันนี้ออกเร็ว
2:30เลยครับ ไม่นั้นไม่ทันนะครับ
ไก่ทอดนะไก่ทอดจ้า
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใกล้จะสุกแล้วเนี่ยร้อนๆเลยครับ
มาแล้วครับ นี่ นี่ก็เป็นถังหมักไก่นะครับ ถังนึงนี่ประมาณกี่โลครับเนี่ย
ประมาณ60 โลได้ครับ
60 โล โอ้โหถ้า500 โลนี้ก็หลายถังเลย
ครับ เต็มอยู่เลย
ครับ
เต็มอยู่เลยครับโน่ใต้ตรงนั้นมี
นู่นนะครับถังหมักไก่ใช้เป็นถังสแตนเลสอย่างดีด้วย
เอสยกถังไปไว้โลกเลย
ความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แต่ละอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่
ร้อนเลยนะครับลูกค้าด้านนี้
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะที่สุดนะครับ ทางร้านก็ต้องเตรียมไก่ ให้พอกับ จำนวนคนที่มาเที่ยวเนาะ เพราะว่าจะขายดีมาก จะปกติวันธรรมดาเนี่ยก็จะ200 โลอัพนะครับ วันอาทิตย์เนี่ยก็ดีขึ้นไปถึง500ช่วงนี้ก็หมดเคอร์ฟิวแล้วเนาะ ไม่ใช่ครับขออภัย ช่วงนี้ก็ ปลดล็อกแล้วนะครับ คนก็จะมาเดินเที่ยวกันเยอะ เป็นฮาลาล อิสลามก็สามารถทานได้
ตามไปใหม่นี้แต่พอลงยูทูบ
ทางร้านก็มีเจลล้างมือให้นะครับ เพื่อ ความสะอาด
ลูกค้าด้านนี้นะครับลูกค้านะครับร้อนๆเลย
อยากได้ชิ้นไหนก็เลือกเอาตามใจต้องการเลยครับ กล่องนี้ก็10 บาทเท่านั้น ไก่ทอดที่นี่ก็เริ่มต้นที่5 บาทนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้5 บาทนี้ไม่ใช่กระดูกนะครับ เป็น โครงไก่ที่ติดเนื้อ สามารถเอามาทานเป็นกับแกล้มก็ได้ ไปทานเคี้ยวเล่นกรอบก็ดี
คนอีสานขายกันเลย
นู่นนะครับ
ร้อนๆนะครับไก่ไม้ไก่ไม้
ลูกค้าก็มากันเต็มหน้าร้านแล้วครับแป๊บเดียว สโลแกนร้านนี้ก็ไก่ไม้ไก่ไม้นะครับ
เอาเลย
ข้าวเหนียวสามห่อ
ลูกค้าครับไก่ทอดอยู่นี่นะครับเดินหากัน3วันแล้ว
เจ้าของก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ
บางคนเดินหากันเหนื่อยเลย อยู่ตรงนี้นะครับไก่ทอดตลาดนินจามาตา
ส่วนภรรยาเป็นคน อีสาน
แวะดูก่อนได้จ้า5 บาท10 บาท ข้าวเหนียวไหม
ไก่ไม้
พี่หยิบมาจากตรงนี้หมดเลยเนาะ40ค่ะ
เอาเลยครับเอาเลย ตามไปเลย
บาทข้าวเหนียวไหมพี่ห่อละ5สองห่อเนาะ50จ้า
จ่ายด้านหน้าได้เลยครับ
ลงพอก่อนพอก่อนเอาเลยอะไรนี่ครับ ไอ้นู่น ลูกค้าขอโทษนะครับ ทุกอย่างไม่เกิน20ร้อนร้อนมากอยู่นี่ ครับ ลูกค้าด้านนี้เลยพี่ได้ยังพี่ ขอบคุณมากครับวันหลังมาอีกนะ พี่เลือกเลยครับทุกอย่างไม่เกิน20เริ่มจาก5 บาท ทุกอย่างไม่เกิน20เริ่มจาก5 บาท ทุกอย่างไม่เกิน20เริ่มจาก5 บาทขอบคุณมากครับพี่ โอเคนะครับตลาดนินจามาตายอิชิตันนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับฝากด้วยนะครับ น้องใหม่นะครับน้องใหม่ ลองถามร้อนๆเลยให้ดูหนังไก่ เอาฝากด้วยครับไม่ถอยไม่เปิด ร้อนๆนะครับหนังไก่นะครับไม่ไหม้นะครับแต่เกือบไหม้
นี่นะครับทอดกันแบบร้อนร้อนร้อนใหม่ๆ
พอดีนะครับพอดี ดีนะครับ ไก่ถุงหนึ่ง ไก่ทอดก่อนได้นะครับร้อนๆเลยร้อนๆเลยไก่ไม้ไก่ไม้ครับน้ำพริกกะปิพี่ ไก่ไม้ครับไก่ไม้ไก่ไม้ ลองไก่ไม้ลอง ไม่ดูเองนะครับ ลูกค้าไก่ทอดอยู่นี่นะครับไก่ทอดอยู่นี่ บางคนเดินหากัน3 วันแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ
<laughs> ค้าขายตั้งใจรักครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ อารมณ์ดี
หลังไปนะครับ ร้อนๆพี่มาเดี๋ยวหรือตอนนี้แจกความร้อนกันเลยมาเลยนะครับ หรือตอนนี้แจกความร้อน บอกราคาด้วยน้องบอกด้วย5 บาทบอกด้วย
ประกาศนะคะลูกค้าท่านใดที่ซื้อคอนแทคในโดมนะคะท่านได้จ่ายเงินเกินขอให้กลับไปที่ร้านด้วยค่ะ ประกาศค่ะลูกค้าท่านใดที่ซื้อคอนแทคในโดมนะคะ ท่านได้จ่ายเงินเกินนะคะขอให้กลับไปที่ร้านด้วยค่ะค่ะ
มา5 บาทอยู่นี่น้อง ครับทุกอย่างไม่เกิน20เริ่มจาก5 บาทต้องจากพ่อค้ากับแม่ค้าตอนนั้นนะครับ21ร้อนๆเลยร้อนๆเลยนะครับ เพราะตลาดนินจานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ประกาศนะคะเจ้าของมอเตอร์ไซค์ทะเบียนงงูวแหวนส4 206ชลบุรีติดต่อสำนักงานด้วยค่ะประกาศค่ะเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนงงูวแหวนส4 206ชลบุรีติดต่อสำนักงานด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ใครชอบร้อนๆนะแกงเผาบอกได้เลยนะครับมาแล้วนะครับ มาเองนะครับ เอาเลยครับ เลยครับ ร้อนๆไปเป่าเองนะครับ เอาร้อนๆมาอีกแล้วครับ เอาเลยครับ มาอีกแล้วนะครับร้อนๆเลยมา เยอะครับเอง เอาลูกค้าไม่เยอะครับลูกค้าเอาเท่าไหร่ครับ ครึ่งตันนะครับครึ่งตันเลยวันนี้นะครับ ไก่ถุงละ20 บาทนะครับหนังไก่ถุงละ20ด้านนี้เลยร้อนๆเดี๋ยวเปิดให้นะครับร้อนๆร้อนๆ ร้านนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ครับมีในยูทูบนะครับช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ขอฝากให้นะครับคนอีสานขายนะครับกับคนเหนือนะครับขายนะครับ ให้เป็นคนผลิตนะครับลูกค้าบอกด้วยนะครับ มาคนถ่ายแล้วดีใจแล้วขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ข้าวหมกกล่องละ40นะจ๊ะพี่ข้าวหมกกล่องละ40 บาทค่ะ
ไก่
สวัสดีครับสลามนะครับ อิสลามนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ตลาดนินจามาตะอิชิตันจังหวัดชลบุรีนะครับแสงวิมานไก่ทอดปักษ์ใต้นะครับ ตลาดนินจานะครับ ฝากด้วยนะครับ ล็อก25 26 27นะครับ ในตลาดในโดมนะครับ ฝากด้วยนะครับสลามมาได้นะครับ คนพุทธนะครับ คนอีสานคนเหนือฝากด้วยนะครับ ที่นี่นินจามาตะ